ครับคลิปนี้เรามาดูวิธีการเรียงชุดแผ่นคลัตช์กันนะครับพี่น้อง FC การเรียงชุดแผ่นคลัตช์นะครับเทคนิคการเรียงการประกอบนะครับ ผมจะให้เทคนิคตามนี้ อันนี้เป็นการสาธิตนะ ผมยังไม่ได้ชโลมน้ำมันนะครับ เป็นการสาธิตนะ อันดับแรกนะ ใส่ชาร์ปตัวนี้ลงไปก่อนนะ ในรถหลายๆรุ่นนะครับ ในรถหลายๆรุ่นมันจะมี mark นะครับ มันจะมี mark ถ้า mark ไม่ตรงฟันเฟืองมันจะไม่สวมเข้ากันนะ ฟันเฟืองมันจะไม่ลงร่องกันนะ ให้ดูด้วย อันนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่มี mark นะครับ นี่ใส่ลงได้ทุกร่องเลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ก็วางลงไปก่อนเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กชโลมน้ำมันนะครับ แล้วก็เอาแผ่นคลัตช์วางลงไปก่อนแบบนี้นะแผ่นคลัตช์ตามด้วยแผ่นเหล็กนะ แผ่นเหล็กเนี่ยมันจะมีด้านเรียบกับด้านนูนเราสังเกตได้ว่ามันจะมีคมอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านเรียบกับด้านนูน ถ้าเอาด้านเรียบลงก็ต้องเอาลงด้วยกันทุกแผ่น ถ้าเอาด้านนูนลงก็ต้องเอาลงให้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับพี่น้อง FC นี่ก็คือเทคนิคการประกอบนะตรงนี้ผมจะเอาด้านเรียบเข้านะ เอาด้านเรียบลงไปนะครับ แล้วก็ แผ่นคลัตช์นะครับตามด้วยแผ่นเหล็กด้านเรียบลง นะครับตามด้วยแผ่นคลัตช์นะครับ ตามด้วยแผ่นคลัตช์นะ ตามด้วยแผ่นเหล็กนะครับ ด้านเรียบลงเหมือนกัน แล้วก็ตามด้วยแผ่นคลัตช์นะครับ หลังจากนั้นก็เอาชามมาประกบในรุ่นที่มี mark ท่านก็ต้องหา mark ก่อนนะครับทุกท่านนะ เมื่อเราประกบเข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง FC นะ เรายกขึ้นมาดูสักนิดนึงนะครับ ว่ามันแนบสนิทกันไหมเนี่ย ถ้ามันแนบสนิทแผ่นคลัตช์ไม่มีระยะฟรีก็ถือว่าปกตินะครับทุกท่านนะ อันนี้ก็เป็นนะครับแนวทางนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเรียงเข้าไปแล้วนะอ้าวทีนี้ พอถอดออกแล้วมันก็ไม่ยอมเข้าแหละครับ ทีนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาเข้าไป นะครับ ถ้าเราเข้าไปแบบนี้ในรถ Honda เราก็สปริงมาใส่ดูด้วยนะครับ ด้านที่เป็นสีขึ้นบนนะเนี่ยถี่ล่างห่างบนนะครับ ก็ต้องดูด้วยถ้ามันมีถี่ล่างก็เอามีถี่มีห่างก็เอาถี่ล่างห่างบนนั่นแหละนะครับ หรือว่าด้านที่เป็นสีขึ้นบนนะครับ ทุกท่านนะ ด้านที่เป็นสีขึ้นบนนะ หลังจากนั้นก็เอานะครับ แผ่นตัวนี้มาใส่นะแผ่นตัวนี้มาใส่เลยนะ แล้วก็ขันน็อตยึดเข้าไปนะครับน็อต4ตัวนะครับทุกท่านนะ เวลาขันน็อตนะครับ เวลาขันน็อตท่านก็ต้องขันลงพร้อมๆกันทั้ง4ตัว นะครับถ้าหากว่าท่านขันลงไม่พร้อมกันไอ้ตัวนี้นะ บิดแล้วก็แตกแน่นอนในรุ่นที่เป็นอลูมิเนียมนะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้นะฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับวิธีการเรียงแล้วก็ประกอบแผ่นคลัตช์นะ ทีนี้นะครับเสริมให้อีกนิดนึง เสริมให้อีกนิดนึงนะ เมื่อพูดถึงแผ่นคลัตช์ในรถหลายๆรุ่นนะมันจะมีแผ่นคลัตช์แผ่นเล็ก ถ้ารุ่นที่มีแผ่นคลัตช์แผ่นเล็ก ถ้ารุ่นที่มีแผ่นคลัตช์แผ่นเล็กเราย้ายนะครับมาใส่ร่องนี้นะร่องข้างกันเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีร่องออกแบบไว้สำหรับใส่แผ่นคลัตช์แผ่นเล็กอยู่เห็นไหมนะ ในกรณีที่มีคำถามถามว่า เราเอาชุดแผ่นคลัตช์แผ่นเล็กออกได้ไหมเอาออกแล้วเอาแผ่นใหญ่มาใส่แทนได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ รู้ไหมทำไมผมถึงบอกไม่ได้เพราะว่าแผ่นคลัตช์แผ่นเล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเล็กแผ่นเหล็กชุดเล็กมันหนากว่าแผ่นคลัตช์ใหญ่เท่าตัวนะครับถ้าท่านเอาออกปั๊บนะครับค่าเคหรือว่าค่าความแข็งของสปริงมันจะหายไปทันทีนะครับทุกท่านดังนั้นถ้าท่านจะใส่แผ่นใหญ่ ผมเชื่อว่าท่านต้องได้เสริมแผ่นคลัตช์เข้าไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับทุกท่านนะหรือเสริมแผ่นเหล็กเข้าไปอีกแผ่นหนึ่งค่าความแข็งของสปริงมันถึงจะได้เป็นปกตินะครับเพราะว่าชุดแผ่นคลัตช์แผ่นเล็กกับแผ่นเหล็กตัวเล็กนะครับหรือว่าชุด saddle สปริงนะครับชุดนั้นมันจะหนากว่าแผ่นคลัตช์ปกตินะครับพี่น้อง FC นะก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านนะ เมื่อเราทำการขันน็อตยึดชุดคลัตช์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยทั้ง4ตัวอันนี้ยังไม่ได้แน่นนะเดี๋ยวผมจะไปขันบนตัวรถให้มันแน่นอีกรอบหนึ่งนะทีนี้นะครับเมื่อเราขันเสร็จปั๊บนะครับอย่าเพิ่งไปประกอบเลยนะ ให้เรานะครับทำการยกขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับให้เช็คว่านะแผ่นคลัตช์ของเรามันเลื่อนได้ไหมนะเพราะว่าบางทีถึงแม้ว่านะผมใช้คำว่าถึงแม้ว่าเราจะประกอบตรง mark แต่บางทีนะครับฟันเฟืองมันยังลงร่องไม่สนิทนะครับเพราะว่าผมเคยเจอเวฟไอหรือยังไงนี่แหละนะผมประกอบแล้ว mark ตรงนะครับแต่มันลงร่องไม่สนิทมันทำให้เกิดอาการสตาร์ทวืดคลัตช์ลื่นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าน็อตมันจะแน่นก็ตามแต่ฟันเฟืองมันสวมเข้ากันไม่สนิทนะครับดังนั้นให้เรานะครับถอดออกมาแล้วก็เช็คดูด้วยนะครับว่ามันแน่นสนิทกันจริงหรือเปล่านะครับฟันเฟืองนะครับมันลงล็อกกันจริงไหม mark มันตรงไหมถ้า mark ไม่ตรงยังไงมันก็ต้องเลื่อนได้นะครับพี่น้อง FC นี่ก็คือคำแนะนำนะครับที่นำมาฝากพี่น้อง FC นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการประกอบชุดคลัตช์นะครับขึ้นที่ตัวเครื่องนะครับ เราจะต้องไม่ลืมแหวนตัวนี้นะเราจะต้องไม่ลืมแหวนตัวนี้นะแหวนตัวนี้ให้ดูดีๆรถหลายรุ่นมีรถบางรุ่นไม่มีนะครับแหวนมันวางอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ใส่ชุดคลัตช์ลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นไปวางที่ตัวรถเลยนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้ในขั้นตอนของการประกอบนะครับในขั้นตอนของการประกอบนะ เวลาที่เราประกอบเราก็ต้องรู้ด้วยเรื่องของ mark นะครับ mark ตรงนี้นะ นี่นะครับมันจะมี mark อยู่ฟันเฟืองมันเลื่อนได้เห็นไหมเนี่ยนี่ นะครับมันจะมี mark ด้วยเรื่องของ mark เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับดังนั้น การที่เราจะประกอบเนี่ยนะเราก็ต้องหา mark ให้เจอก่อนมันจะมีร่องบากใหญ่อยู่เห็นไหมนี่ร่องบากใหญ่นะเราต้องเลื่อนร่องบากใหญ่มาให้ตรงกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นร่องบากใหญ่เห็นไหมเนี่ย นะถ้าเลื่อนไม่ตรงนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่นะมันก็จะมีร่องบากใหญ่อยู่นะครับก็ slope ไว้ เราต้องเอาเล็บจิกไว้แบบนี้นะจิกไว้ให้ mark มันตรงเห็นไหมเนี่ยให้ mark มันอยู่ในตำแหน่งเนี่ยนะ นี่ mark มันอยู่ในตำแหน่งนะครับทุกท่านนะแล้วก็เมื่อ mark ตรงตำแหน่งแล้วเราก็มาสวมเข้าแบบนี้นะเอาสวมเข้าแบบนี้แล้วก็นำไปประกอบได้เลยนะครับนำไปสวมลงกับเพลาข้อเหวี่ยงได้เลยนะครับพี่น้อง FC นะนี่ก็คือวิธีการประกอบนะครับทุกท่านนะ